โยมถามปัญหา นอกจากตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้
คือพอดีโยมเคยไปฟังอาจารย์หลายหลายปีแล้วค่ะแล้วอาจารย์ สอนเรื่องอภิธรรมอย่างเดียวโยมก็ฟังเราก็ไปฟังที่โยมสะกิดใจคือท่านอาจารย์เนี่ยเคยบอกว่า มรรคสมังคีเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ครั้งเดียว แล้วจะไม่เกิดอีกแล้ว คือถ้ามีใครเกิดครั้งเดียวโยมก็ไม่เข้าใจโยมเคยกราบเรียนถามท่านอาจารย์เรื่องมรรคสมังคีแล้วท่านก็พูดเป็นไฟล์ไว้นะฮะแต่โยมอยากจะเรียนถามว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอะฮะมันเกิดได้ครั้งเดียวหรือยังไงฮะท่านอาจารย์
มันก็ต้องดูที่ว่าท่านหมายถึงอะไรล่ะถ้าท่านหมายถึงว่านิพพานมันก็เกิดในครั้งเดียวแล้วไม่เกิดแล้วเกิดอีกหรอก
หมายความว่าตูมเกิดสัมมาญาณแล้วรวดเดียวจบ
นิพพานเลยนะครับท่านว่าท่านหมาย
นั่นคือมรรคสมังคี
ถึงตรงนั้นว่ามรรคสมังคี ว่านิพพานเลยอย่างเงี้ย
เหรอคะแต่จริงๆมันมีความหมายอื่นเหรอฮะท่านอาจารย์
ถ้า อย่างนั้นก็จะเรียกมรรคสมังคีหรือเปล่าแล้วแต่ว่ามันจะสมมุติในตรงกันนี่เป็นสมมุติอะ
ค่ะ
คือมันตูมหนึ่งมันโสดาบัน ตูมหนึ่งสกิทาคามีหรือสกทาคามีตูมหนึ่งอนาคามีตูมหนึ่งอรหันต์ก็ไม่เหมือนกัน คือมันก็คือเขาก็จะเรียงมาสี่ครั้ง แต่จริงๆมันก็คือบางทีมันเร็วเกินไป คือตุ้มเดียวจบเลยเหมือนคนตกต้นไม้ถึงพื้นดินเลย คือมัน ไม่รู้มาไง จบแล้ว มันเร็วเกิน บางคนก็ ล่วงมาแล้วกระดะกิ่งอยู่นั่นแหละ กว่าจะถึงพื้นหล่นมากระแทกกิ่ง <laughs> กระแทกกิ่งอยู่สี่ครั้งแล้วก็ตกพื้น <laughs> มันก็ไม่ได้ไม่เหมือนกันเราจะให้คนนึงตกยอดแล้วไม่โดนกิ่งเลยก็ บางคนก็ตกมาแล้วบางครั้งที่กิ่ง อย่างเงี้ย
แต่ความหมายคือหลักๆคือมรรคสมังคีที่เป็นการที่จิตรวมทุกอย่าง แล้วก็เห็นสภาวะธรรม
ส่วนใหญ่มรรคสมังคีเขาพูดกันก็คือว่าคือครั้งเดียวจบเลย หมายถึงว่ามรรคสมังคีไปพูดเอาตอนสุดท้าย คือมรรคสมังคีมาพูดตอนสุดท้ายคือมันสิ้นมรรคแล้วเป็นอริยผล คือการปฏิบัติในมรรคไม่มีแล้วจบไปเลย หมายถึงว่ามรรคเนี่ย เอามารวมใช้ครั้งเดียวจบเลยเหมือนกับ บุญวาสนาบารมีเนี่ยรวบมากับเป็นมรรคเนี่ย มารู้แจ้งที่ใจครั้งเดียวกับนิพพานเลยไม่ต้องกลับมาใช้อีก
ถ้าเคยเวลาเราสวดมนต์นะคะท่านอาจารย์เราจะสวดว่า อะไรนะ มีแปดบุรุษใช่ไหมฮะ
อ๋อสาวกพุทธเจ้าตรัสว่าสาวกของตถาคตเนี่ย
โสดาปัตติมรรคโสมา โสดาปัตติผลสกิทาคามรรคอภผลเนี่ย
มี8จำพวก
แสดงว่า8จำพวกนี้ตั้งแต่ถ้าเกิดใครเดินเข้าโสดามรรคนี่ก็แสดงว่าเป็นสาวก
ใช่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 
แล้ว ความหมายตรงนี้โสดามรรคนี่หมายความว่า จะ ไม่กลับมาเป็นปุถุชนแล้วอย่างนั้นเปล่าท่านอาจารย์หรือไม่แน่
โสดามรรคเหรอยังอยู่ยังไม่เป็นโสดาผล
คือถ้าเป็นแค่มรรคนี่ยังมีโอกาส
มีโอกาสกลับไปกลับมากลับไปกลับมา
พลาด
แต่เรียกว่า มันใกล้กันแล้ว ใกล้ที่จะ เข้าอยู่ระหว่าง เหมือนทำกับข้าวจะเสร็จแล้วจะจบแล้ว คือทำมาจนจะจบแล้วจะจบกับข้าวโสดามรรคแล้วโสดาผลแล้ว ไอ้ตอนทำกับข้าวที่จะทำกับข้าวโสดาผลเนี่ยคือกับข้าวมันจะเสร็จอยู่แล้วอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว
แต่ถ้าเกิดในกรณีเขาตายก่อนล่ะท่านอาจารย์
ตายก่อนนะก็มันยังไม่เป็นโสดาผลเนี่ยมันยังไม่จบ
ยังเป็นมรรคอยู่อ่ะ
กับข้าวมันยังไม่เสร็จ มันยังไม่ได้กิน
ยังจะอยู่ข้างบนไหมฮะหรือว่า
นะ
มีสิทธิ์ลงอบาย ถ้าแค่โสดาบัน
ไอ้โสดาผลนี่เนี่ยมันจะโสดาผลเนี่ย มันถึงจะไปส่วนใหญ่เขาก็พูดถึงโสดาผลไม่ตกอบายแล้วแต่โสดามรรคนี่มันก็ มันรู้แจ้งจนมันไม่หลงแล้วคือระหว่างตายมันก็ ปฏิบัติอยู่ในจิตเป็นโสดาแต่มันยังไม่ได้กินกันนั่นแหละ คือกับข้าวมันเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้เสวยโสดาผลนี่มันกินนะได้กินแล้วไงกับข้าวโสดาเนี่ยกับข้าวโสดาเนี่ย คือมันทำกับข้าวโสดา มันอยู่ระหว่างการทำกับข้าวแล้วก็ทำแต่ไอ้โสดาปัตติผลเนี่ยคือ โสดาปัตติมรรคมัน ทำกับข้าวของโสดา แต่โสดาปัตติผลเนี่ยคือทำเสร็จแล้วกินแล้ว มันกินแล้วไงถ้ามันกินแล้วมันรู้รสชาติไปเสร็จแล้วมันไม่กลับคืนอีกแล้ว ก็มันรู้รสไปเสร็จแล้วอ่ะจะบอกว่า เฮ้ยให้จำรสไม่ได้ คล้ายๆแค่พูดถึงคล้ายๆจำนะแต่ความจริงไม่ได้จำหรอกคือมันกลับคืนไม่ได้มันรู้รสของโสดาผลไปแล้วแต่ไอ้โสดามรรคมันยังไม่รู้รสของผล
แสดงว่าอาจจะลงข้างล่างได้แล้วแต่กรรมด้วยใช่ไหมคะ
เรานี่เราก็ไม่แน่ใจว่าในเขาจะว่าไงในพระไตรปิฎกเราก็ไม่แน่ใจแต่เราคิดว่าพวกเนี้ย ยังไงมันก็ปฏิบัติอยู่ในจิตอยู่แล้วมันจะตายมันก็ไม่ได้หลงหรอกมันก็ปฏิบัติอยู่ในจิตได้แต่เพียงว่ามันยังผลมันยังไม่เกิดขึ้น มันก็ไปปฏิบัติต่อเอา โอกาสที่มันจะลงอบายมันน่าจะน้อย เพราะว่าไม่งั้นพุทธเจ้าจะตรัสรับรองว่า เรียกว่าสาวกของเรามี8จำพวกถ้าพุทธเจ้ารับรองแล้วพวกนี้มันไม่ลงอบายแล้ว
โยมถึงสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปดจำพวกเนี่ยท่านบอกเป็นสาวกก็แสดงว่าโสดามรรคนี่ก็ มันไม่สามารถ
โสดามรรคก็ไม่ลงแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหมฮะ
มันก็ไปต่อปฏิบัติต่อ ไปตายแล้วไปปฏิบัติต่อในภพที่ไม่ใช่ภพของสัตว์เดรัจฉานเป็นอสุรกายสัตว์นรกเพราะว่ามันไปภพพวกนั้นปฏิบัติต่อไม่ได้แล้วไง ไอ้ภพมนุษย์เทวดาปฏิบัติได้ มันต้องไปต่อในภพที่มันเหมาะสมที่จะปฏิบัติต่อแต่มันจะต้องไปต่ออีกหน่อย นั้นมันไม่ลงอบายแล้วเราว่านะในความเห็นเรา เพราะว่าไม่งั้นพุทธเจ้าจะตรัสทำไมว่าสาวกของตถาคตโอ้ย จะเป็นสาวกของตถาคตนี่มันต้องยิ่งใหญ่มาก นั้นเราว่าไม่ลงอบายแล้วโสดาไม่ลงอบาย
เพราะโยมเคยถามอาจารย์ ที่คนอธิบายเธอก็นิ่งๆเธอก็ไม่ตอบโยมเธอก็แบบเงียบไปเลย <laughs> ไม่เราก็งงว่าทำไมเธอไม่มีคำตอบให้เราเราถามแค่นี้
ถ้าไม่กล้าฟันธงเราฟันหมดแหละ ถ้าไม่กล้าฟันธงเราฟันธงอ่ะ กล้ารับผิดชอบในคำสอนตัวเอง ฟันธงไว้ เป็นผู้ศึกษาต้องฟันธง จะลงโทษไม่ลงโทษกล้าลงโทษไม่ลงโทษอะไรว่าไม่กล้าลงโทษอยู่นั่นแหละไม่กล้า จะวินิจฉัยเป็นผู้ศึกษาไม่ได้ไว้อย่างเงี้ย มันต้องกล้าวินิจฉัย แล้วก็กล้ารับผิดชอบในคำวินิจฉัยของตัวเอง เพราะว่าพออ่านไปแล้วมันต้อง เปิดเผยไง มันก็ต้องกล้าวินิจฉัยคำวินิจฉัยตัวเองกล้าเปิดเผย แต่ถ้าเป็น พุทธเจ้าตรัสแล้วว่า โสดาตั้งแต่สาวกของตถาคตตั้งแต่โสดาปฏิมรรค โสดาปฏิผลโอ้ยถ้าเป็นโสดาปฏิมรรคมันสาวกพุทธเจ้าไม่มีแล้วเราว่าไอ้ที่จะลงอบายไม่มีแล้ว แต่ว่าแม้แต่ไม่ได้ผลนะ แต่อ่านส่วนใหญ่เจอแต่โสดาเป็นโสดาบันแล้วเป็นโสดาบันแล้วเป็นโสดาบันแล้วปิดอบาย แต่ไม่ได้พูดถึงว่าโสดาปฏิมรรคจะปิดอบายหรือไม่ปิดอบายแต่ในมาพิจารณาดูเราว่าไม่ลงแล้ว เพียงแต่ว่าต้องไปปฏิบัติต่ออีกหน่อย ในภพของมนุษย์หรือเทวดา ก็จะเป็นโสดา ผลไป คือกับข้าวมันทำเสร็จแล้วกับข้าวโสดา ปฏิมรรคทำเสร็จแล้วแต่มันยังไม่ ได้กินถ้ากินปุ๊บก็จะเป็นผลแล้ว ก็ตายไปก็เอากับข้าวโสดาไปด้วยมั้ง แล้วไปกินเอาตอนเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา แต่ถ้ามันเป็นไอ้สัตว์เดรัจฉานเป็นสุรกายสัตว์มันกินเอาไปกินไม่ได้ มันเอาตามต่อไปลำบากมันปฏิบัติต่อไม่เป็นแล้ว
ท่านอาจารย์โยมถามอีกคำถามนะ คือ เวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ย ขั้นตอนของการเห็นสังขารเกิดดับเนี่ย มันสามารถที่จะ คือโยมเนี่ยไปติดทางโลกบางครั้งอ่ะแบบว่า เวลาเราทำงานเราจะต้องมีขั้นตอนว่าทำขั้นตอนนี้ให้เสร็จขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองและขั้นที่สามเนี้ยเหมือนวางรากฐานใช่ไหมคะ บางทีโยมปฏิบัติธรรมโยมก็เอ๊ะ แล้วทำไมเราจะต้องแบบว่า ให้เห็นสังขารเราคือแบบว่าเห็นสังขารเกิดดับสังขารเกิดดับให้มันฐานมันแน่นหมายความว่าจิตต้องแบบ firm คือเหมือนว่ามันเป็นแบบเนี้ย แล้วค่อย step ฐานต่อไป ทีนี้บางทีโยมก็บางว่าเอ๊ะหรือบางที เพราะท่านจำได้ว่าท่านอาจารย์ว่าเอ๊ะบางคนเขาก็ปุ๊บแล้วเขาก็ลงทีเดียวอย่างเงี้ยความหมายคือว่าแม้ว่าฐานเราเนี่ย การเห็นเกิดดับไม่ ได้คงที่ตลอด 100% เรามีสิทธิ์ที่คือจะการเห็นที่ว่าจากสังขารเกิดดับแล้วพุ่งไปสู่สัมมาญาณได้เลยนี่
ก็ไม่เห็นผู้รู้ไง
เกิดได้เหมือนกันป่ะคะ
ก็ไม่เห็นว่าผู้รู้สังขารเกิดดับแล้วข้ามผู้รู้ไปได้ นั่นน่ะคือสัมมาญาณสุดท้าย
ค่ะหมายความว่ามันสามารถเกิดอย่างลักษณะแบบนี้ได้ไหมคะท่านอาจารย์คือว่าฐานจิตเนี่ย การเห็นสังขารเกิดดับเนี่ยมัน
ไม่ต้องรักเป็นที่บอกเขาก็เห็นไม่กี่ทีหลักเขาก็เห็นผู้รู้สังขารเกิดดับเลยเขาไม่เห็นผู้รู้แต่ต้องเห็นผู้รู้นะ
อ๋อก็คือสามารถ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
บางคนเห็นสังขารเกิดดับเห็นอยู่ตั้งนานแล้วก็ยังไม่เห็นผู้รู้สักที
โอเคคือมันเป็นไปได้ทุกกรณีมันไม่จำเป็นว่าจะต้องฐานเนี่ยแน่นก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่ต้องอย่างนั้นใช่ไหมท่านอาจารย์
ถ้าอย่างนั้นนะเหมือนอย่างเงี้ย เหมือนกับว่า เจ้าตัวไม่รู้จักผู้รู้สักทีอ่ะ
เออ
แต่ทุกคนในโลกเนี่ยเป็นสังขารหมด แล้วก็ น้ำผึ้งเป็นผู้รู้ว่าทุกคนในโลกเนี่ยไม่ใช่น้ำผึ้ง ทุกคนรู้ว่าน้ำผึ้งเนี่ย ทั้งหมดในโลกนี้คนในโลกนี้ไม่ใช่น้ำผึ้ง เพราะน้ำผึ้งอ่ะรู้จักตัวน้ำผึ้ง
ค่ะ
แต่จะรู้ตาจะพูดยังไงว่าธรรมชาติของใจเนี่ยมันก็คือมันรู้จักใจ
ค่ะ
มันรู้ว่าใจเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ไม่สังขาร เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันรู้จักว่าใจเนี่ยเป็นธรรมชาติที่สังขารไม่ได้เป็นธรรมชาติที่ไม่สังขาร มันจำเป็นไหมต้องไปเรียนรู้สังขารให้มันแน่นเปี้ย
โอเคโยมเข้าใจละ เข้าใจละเข้าใจละ ไม่คือโยมถึงบอกว่าโยมติดทางโลกมาเวลาทำงานไง
ถ้าอย่างนั้นนะน้ำผึ้งนะน้ำผึ้งต้องไปเรียนรู้จักคนทั้งโลกนี้ทั้งหมดแล้วจึงจะมาสรุปว่าคนทั้งโลกนี้ไม่ใช่น้ำผึ้ง
โอเค คืออย่างที่บอกอะค่ะบางทีเราทำงานทางโลกเราต้อง ทำทีละขั้นไงทำทีละขั้นอะไรอย่างเงี้ยท่านอาจารย์มันก็ติดนิสัยเรามาว่าเฮ้ยมันต้องทำอย่างนี้เปล่าอะไร
ก็มันเป็นบางคนเป็นบางคน
ค่ะ
บางคนก็จะต้องไปเรียนรู้จากข้างนอกก่อนแล้วมาสรุปจบที่ว่า น้ำผึ้งก็คือตัวเราเนี่ยแล้วไปเรียนทำไมไปถามไปเรียนรู้จักทุกคนในโลกนี้เพื่อจะให้รู้จักว่าทุกคนไม่ใช่น้ำผึ้ง แต่บางคนมันก็ฉลาดขึ้นมาเลยว่าก็น้ำผึ้งก็คือนี่น้ำผึ้งอยู่นี่รู้จักตัวเองคือใจมันรู้ว่าใจเนี่ยมันไม่สังขารว่าได้สังขารทั้งหมดไม่ใช่ใจมันก็สรุปจบที่ใจเลยแล้วต่อไปมันก็อยู่กับใจที่ไม่สังขาร แต่บางคนบอกว่า ต้องไปเรียนรู้จักสังขารให้หมดซะก่อนให้ละเอียดชัดเจนหมด แต่เราก็ไม่รู้ว่าแล้วเขาจะตายไปอีกนานเท่าไหร่
โอเคค่ะ
เขาจะตายไปอีกกี่ภพกี่ชาติก็จะเรียนสังขารจบหมดแล้วที่จะมาสรุปจบว่าใจคือไม่เป็นธรรมชาติที่ไม่สังขาร
ค่ะ
มันก็แล้วแต่คนนะ
ค่ะ
อยู่ที่จะสรุปจบ <laughs> รู้จักน้ำผึ้ง <laughs> รู้จักเรียนรู้จักคนอื่นไม่ใช่น้ำผึ้ง
ค่ะค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
แต่ก็แค่เรียนรู้บ้างว่าอะไรเป็นสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มารู้จักว่าไอ้ผู้รู้นั่นเองเนี่ยแท้จริงอ่ะถ้ามันมีสังขารเกิดมาในผู้รู้แสดงว่าไม่ใช่ผู้รู้ที่แท้จริงมันเป็นผู้รู้ตัวปลอม เพราะผู้รู้ที่แท้จริงน่ะที่เป็นธรรมชาติรู้ที่แท้จริงอ่ะมัน
ค่ะ
เป็นวิสังขารมันไม่เกิดดับ
ค่ะ
แล้วถ้าผู้รู้ที่มีแสดงอาการเกิดดับได้
ค่ะ
แสดงอาการเป็นผู้รู้ได้อันนั้นเป็นตัวปลอมหมดเป็นเกิดสังขารหมดเลย เหตุใดต้องเรียกตัวปลอมเพราะว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พอผู้รู้แท้มัน ไม่เกิดดับนะมันไม่มีอะไรปรากฏ ถ้าใจมันรู้จักใจแล้วมันจะไม่เอาอย่างอื่นเอาเป็นใจเลยมันก็อยู่กับใจที่ไม่สังขารไปเลย
ค่ะขอบพระคุณ
ภาระทั้งมวลมันก็หมดเลย ภาระในการเรียนรู้ก็จบเลย มันจึงมีหนังสือเราเล่มหนึ่งคือจบที่ใจ จบที่ใจ
อ่านแล้วค่ะท่าน
<laughs>